สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ลูกรีวิว EP 56กลับมาแล้วค่ะ
เย้
เจ็บคอเลยวันนี้เพราะว่าเสียงดังมาก
วันนี้เราสองคนอาจจะต้องตะโกนนิดนึง เพราะว่าจะพามาเปิดสต็อกสาขา 2 ของเราซึ่งติดถนนใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็นานๆมาทีรู้สึกเคยมาครั้งหนึ่งละ นี่เป็นครั้งที่
ใช่ค่ะมานั่น
2 ของเรานะคะจริงๆไกลกันไหม
ใช่ค่ะ ไม่ไกลกันนะอยู่ตรงข้ามกัน
อยู่แค่ตรงข้ามกันเองแต่วันนี้ก็อ่ะโอเคพามาดูว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเนาะเห็นง่าย
ใช่ค่ะ
มาสะดวก มาเจอกันที่นี่ก่อนก็ได้
เดินเข้าไปก่อนไหมเพราะเรารู้สึกว่าอยู่ติดถนนค่อนข้างเสียงดังนะคะ
โอเคได้ เพราะว่าเจ็บคอ
โอเคเนี่ยค่ะก็คืออาณาจักรของสาขา 2 ของเราจอดรถได้ประมาณ 70-80 คันนะคะลูก จอดรถได้ประมาณ 70-80 คัน แล้วก็
ค่ะ
มาสะดวกนะคะ เส้นไหนอะไรยังไงบอกก่อนไหม
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงถนนเสรีไทยนะคะอันนี้ซอยอะไรนะคุณแม่
อันนี้เลยซอย 95 มา
อ่า
ใส่เสีย 95 มาประมาณ 50 เมตร
โอเคค่ะ
ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ก็คือ สังเกตจุดเด่นๆก็คือที่สวนสยาม มาสวนสยามถูกไหมนี่ถูก
ใช่
นะคะค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราพาดูเปิดสต็อกที่นี่มันมีอะไรดีอะไรยังไงบ้างคุณแม่มันต่างกับที่เราจะไปข้างในยังไงบ้างอ่ะ
ที่นี่ก็ดีตรงที่ว่ามันติดถนนใหญ่ไปมาก็สะดวกนะคะ มีจุดสังเกตง่าย แล้วก็แต่เรื่องรถเรื่องอะไรก็จะลักษณะเดียวกับที่สำนักงานใหญ่นะคะก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
Toyota Altis อย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นรถที่ติดอันดับขายดีอันดับหนึ่งของเราที่ร้านเรานะคะ
คือที่เนี่ยถึงจะที่จอดรถไม่เยอะอะคุณแม่แต่ว่าก็มีทุกหน้าให้ดูเนาะ
ใช่ก็คือพยายามเอารถ
อาจจะไม่ได้มีให้เลือกหลายคันหลายสีเหมือนข้างในแต่ว่าก็มีอย่างน้อยอย่างละหนึ่งคันแน่นอน
เนี่ยคันนี้เป็นรถอัลติสปี 2017 ไมล์อยู่ที่
ค่ะ
180,000 กว่าโล นะคะ ก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราพาดูเรื่อยๆ เพราะมันเยอะมากประมาณ
ได้เลย
70-80 คัน
อู้
และอย่าเสียงดังมากจนเรารู้สึกเราต้องตะโกนคุยอะตอนเนี้ย
อ่ะถัดมา Honda Accord ก็มีนะคุณแม่ ตัว 2.0e
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 699 เท่านั้นเอง
699,000 บาท 2.0e เหรอคะ
ค่ะ ใช่ในคันนี้ปี 2016
ไม่อยู่ 128,000 กว่าโล ก็คือคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
อ่ะ
ไม่เกิน 15,000 หมื่นประมาณหมื่นเท่าไหร่อ่ะ 12,000 13,000 หมื่นประมาณเนี้ยค่ะ 13,000 กว่า 13,000 กว่าบาท
ตีไป14,000ก็ได้ค่ะ
ได้ Accord นะ Accord เนี่ยคือเป็นผู้บริหารรถผู้บริหารเลยนะคะ
ใช่
ไม่ได้สีบรอนเงิน
ถ้าเทียบกับโตโยต้าก็คือ Toyota Camry
ใช่ใช่ แล้วก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
มันก็จะหลากหลายนิดนึงเห็นไหมเวลาจอดลูก
ค่ะ
มี Altis Accord Civic
อืม
Civic ตัวนี้ได้เป็นตัว FC แล้วนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยขิง
อะไรเอ่ย
Civic อันนี้สีเนี่ยคุณแม่ไม่ค่อยเจอเลยอะเดี๋ยวขอดูราคาคันนี้หน่อย
อ่ะ
เพราะว่าปกติสีแดงอะถ้าไม่สวยจริงคุณแม่ไม่ค่อยอยากให้เอาเข้ามาเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มที่เขาชอบสีประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
คือคันนี้ก็เอ้ย
ซีวิกคันนี้ราคา
ไม่
710,000 บาทคุณแม่
710,000 บาท ไม่อยู่ 80,000 โล ปี 2017 น่าใช้
เอาคันนี้ใหม่นะ
น่าใช้มากเลยอ่ะ
ไมล์กำลังดีเลย
เป็น 1.8 EL
ค่ะ
เป็นตัว 1.8 EL น่าสนใจอ่ะ
มาที่คันถัดไปเลยดีกว่าค่ะ คันนี้ต้องให้คุณแม่แล้วแหละมิตซู
Mitsubishi Xpander นะคะ
ไม่ มั่นใจเลย Xpander นี่คืออะไรยังไงบ้าง
เอ้ยแต่ เอ้ยขิง ที่นี่เขาก็จะมีรถที่มันแบบหลากหลายมากเลยจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้หนูก็ไม่เคยเห็นใช่ป่ะ
ไม่เคย
คุณแม่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน ตัว Xpander มาอยู่ 50,000 กว่าโลปี 2019 ราคาอยู่ที่ 659,000 บาท เอ๊ะถ้าเทียบเนี่ย ถ้า Xpander เนี่ยมันคล้ายๆพวกมันใหญ่นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวขอเปิดดูคันนี้ก่อนนะคะว่ายังไงบ้าง ตัวนี้มันเหมือนรถครอบครัวเลยนะ
มันนั่งได้7ที่นั่งคุณแม่
มันได้7 ที่นั่ง
แล้วราคามัน 600,000 กว่า
600,000 แล้วมันได้ปี 19 นะ
เนี่ยเดี๋ยวมานั่งข้างหลังกับพี่เขา มีแอร์ปรับหลังเลยนะมู
มีแอร์หลัง เอ้ยแต่สวยอ่ะ ดูดิ
คันนี้ปีอะไรปีอะไรนะคะ
ปี 2019
อ๋อ ก็รถยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
คุณแม่เพิ่งเห็นเหมือนกันอ่ะ
ตรงนี้ยังมีแบบพวกอะไรเกาะอยู่
ตัวเนี้ย
หมายถึงอะไรนะ พลาสติกยังซีลไว้อยู่เลย ข้างในสะอาดเรียบร้อยมาก
659,000 บาท ปี 2019 ไมล์เท่าไหร่เนี่ย ไมล์ 50,000 ใน
ราคาโอเคอ่ะ
50,000 ให้ 50,200 กว่าโล
ไม่ก็โอเค สภาพข้างในโอเคมากถึงจะเป็นเบาะหนังแต่ดูเขาสะอาดมาก
สวยสวย แต่สวยนะหนูได้สีด้วย อันนี้ก็เป็น MU-X
มูอยู่ไหน นี่คันนี้ก็มีนะมู
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็มีรถครอบครัวด้วยนะคะ รถครอบครัวก็มีนะคุณแม่
ใช่
ดูนี่ตั้งแต่มาเนี่ย บอกเลยว่าหน้าไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
1 2 3 4เนี่ยพูดคันที่ 5แล้วเนี่ย
คือเราเอาแต่เด็ดๆมาไว้ฝั่งนี้เนาะ
ใช่เพราะฝั่งเนี้ยมันเป็นลักษณะว่าคนผ่านวันวันหนึ่งอะเยอะมากค่ะรถผ่านต่อวันเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นตัวเด่น
ใช่ รถสวยๆส่วนมากก็จะมาอยู่ข้างหน้ากันก่อน
ถูกรถสวยๆเนี่ยก็คือสภาพ A บวกๆอะค่ะถึงจะได้มาอยู่ตรงนี้ได้นะคะนี่ราคาเท่าไหร่คะลูก
คันนี้ราคาเดี๋ยวหนูดูให้นะ คันนี้ราคา 699,000 บาทค่ะ
699,000 บาทใช่ไหมคะได้เป็นปีอะไรคะ
มาอยู่ประมาณ 200,000 ปี 2015 ค่ะ
คันนี้เราแถมฟิล์มให้นะคะไม่ใช่ว่าใสๆอย่างนี้นะลูกค้ามาออกรถก็มีฟิล์มแถมให้พร้อมใช้อะค่ะ
โอเค
ได้สีนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ นานๆมาทีเหมือนกันนะคะ แล้วคันต่อไปก็เป็นอะไรลูก ฟอร์จูเนอร์
ค่ะ
เนี่ยไม่ซ้ำจริงๆด้วยอันนี้เป็น ฟอร์จูเนอร์ โฉมใหม่ที่เราเค
Legender
ยรีวิวให้ดู Legender เป็นตัวคันนี้น่าจะเป็นตัวเดี๋ยวนะมัน
2.4 ค่ะ คันนี้ก็ปี
1,570,000
2020 ไมล์ไม่กี่โลเอง
ใช่แล้วก็เป็นขับ4ด้วย
ไมล์ 500 กว่าโลเท่านั้นเอง ค่ะ
2.4 ขับ4
คือมันเป็น มันน่าจะเป็นตัวรุ่นใหม่สุดของตัว Fortuner ที่เขาทำออกมาแล้วค่ะ Fortuner
ใช่เป็นโฉม ใหม่สุดค่ะลูก
ใช่เป็นโฉมปัจจุบันสุดแล้ว
ค่ะ อันนั้นก็ Fortuner ขิงตัวนั้นก็ Fortuner ก็จะโฉมก่อนจะเป็นรุ่นนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็มี
ปี 2016
เราไม่นะเพราะว่ามันเยอะมากเลย
โอเค
รุ่นนี้เยอะมาก
ได้ค่ะ
ก็คือถ้าอยากจะให้เรารีวิวเป็นอีกแต่ละอะไรยังไงก็แจ้งเข้ามานะคะ
ค่ะ
ก็มี
เนี่ยแบบที่บอกว่าคือสาขาเนี่ยมันดูเหมือนจะเล็กดูเหมือนจะนั้นไม่เยอะแต่ว่าก็มีให้ดูทุกรุ่นเนาะแล้วถ้าสมมุติลูกค้าเข้ามาแล้วยังไม่ถูกใจก็คือทางพี่ๆพนักงานขายเราก็สามารถช่วยลูกค้าเข้าไปดูข้างในได้
ใช่แล้วก็จะมีกระบะด้วยนะคะก็มีรถ
ค่ะ
Ford Everest ที่เป็นรถครอบครัวเหมือนกันอีกตัวหนึ่งบางทีเราอาจจะบอกราคาไม่หมดเนาะเพราะมันเยอะมากๆอะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ถ้าเห็นปุ๊บสะดุดตาก็เอ้ยถามคือถามเข้ามาใต้คลิปก็ได้นะคะว่าเอ้ยรุ่นนี้มันราคาเท่าไหร่เพราะว่าถ้า70คันเราก็น่าจะบอกราคาไม่หมดนะลูก
ค่ะลูกค้าถามว่ามีรับเหมือน trade-in ไหมแบบมีรับ turn ไหม
มีค่ะ
โอเค
พยายามจะให้ราคาสูงกว่าที่อื่นถ้าลูกค้าว่าได้จากที่นี่เท่านี้ก็ลองมาคุยกับเราว่าเราให้ได้หรือเปล่านะคะ
ค่ะก็รับ turn แล้วก็มาซื้อกับเราต่อก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็จะมีพวกอะไรนะคะ BO Mobilio อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเป็นHonda Mobilio ราคาก็เบาๆนะคะอยู่ที่ 375,000 บาท
375,000
ก็ผ่อนประมาณสัก 7,000 กว่าหน่อยๆนะคะพวกอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือสนใจก็สอบถามเข้ามา
รถน่ารักขับเล่นๆได้อย่างนี้
เฮ้ยขิง Honda สีนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
หนูไม่เคยเจอเลย
Honda Civic
Civic FC ตัว 1.8 EL
1.8 EL ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทปี 2016 ไมล์อยู่ที่ 140,000 กว่าโลก็สวยดีนะ
ใช่
ไม่ค่อยเจอสีนี้เท่าไหร่ แล้วก็จะมีพวกเนี่ยค่ะอัลติสนี่ก็คือเป็นหนูไปดูริมนู้นไหม เฮ้ยคุณแม่เฮ้ยเรามาอยู่สาขานี่เจ็บคอเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เลยค่ะ ใช่เพราะว่ามันต้องใช้พลัง
บางที คล้ายๆว่าบางทีลูกค้าดูรถเสร็จปุ๊บส่วนใหญ่แล้วก็จะชวน
แข่งกับเสียงรถข้างนอกเนาะ ใช่เราจะชวนเข้าไปข้างในเพราะว่าข้างในรถมันจะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะกว่าแต่ถ้าชอบจากสาขานี้ก็จัดได้เลยเนาะ
ไปที่สำนักงานใหญ่ มัน ค่ะพอเสร็จก็คือพาข้ามถนนไปตรงนั้นอยู่ดีอะลูก
ใช่ใช่เพราะว่าก็ไม่ไกลกันมาก
เนี่ยค่ะถ้าเป็นนี่ก็จะมีรถพวกอีโคคาร์พวก
อ่า
ซูซูกิสวิฟ
Suzuki Swift 1.2 GL คันนี้ราคา 459,000 บาท
59,000 บาท
แต่ข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะ มันปี 2021 นะคุณแม่
ปี 2021 ยังอยู่ในการันตีไม่แค่ 14,000 กว่าโลเองค่ะ
ใช่
ก็จะมีพวกนิสสันมาร์ชนะคะก็
แล้วบางคนลูกค้าเขาก็มีถามเข้ามานะคะ มีรถขนาดเล็กไหมราคาไม่เกิน 200,000 บาท
ราคาไม่เกิน 200,000 มีบ้าง
มีบ้างก็
เป็นรถเทิร์นเข้ามา
แต่ว่าก็ต้องคอยติดตามกันดีๆเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้ารถมันก็ตามสภาพอะค่ะรถราคาไม่เกิน 200,000 บางทีก็ไม่รู้อะไรยังไงบ้าง
คือเราต้องดูแล้วดูอีกนะคะกว่าจะได้ลดราคา
ใช่
200,000 มาเพราะว่าเราเอามาก็ไม่อยากให้ลูกค้าเอาไปใช้แล้วมันวิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใช้แอร์ไม่เย็นเอา
มันเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
สีเปลี่ยนเครื่องแมวย้อมแมว
ใช่ค่ะถามว่ามีไหมก็มีบ้างแต่ว่าก็คือ
ก็ไม่อยาก รับเข้ามา
รถ turn มาอะไรเงี้ยเราก็
ใช่
ช่วยซื้อไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นนิสสันมัด
นิสสันมาร์ชคันนี้ราคา 300,000 ต้นๆเองนะคุณแม่ 319 เอง
319 แผ่นผ่อนเยอะประมาณ 6,000 เนาะ
ใช
ต่อนนี้ผ่อนเยอะประมาณ 6,000 แล้วก็ปีอะไรหรอ
ปี 2019 เนี่ยก็ได้รถใหม่ๆ
ปี
คือสำหรับลูกค้าที่concern
ไม่ 4,000 กว่าโล
เรื่องอยากได้รถราคาดี แนะนำเป็นพวกแบรนด์รองหน่อยเนาะอาจจะเป็นรถคันเล็กหน่อย ได้รถไปใช้แน่นอน แล้วก็รถก็ใช้ได้ดีด้วย แต่ว่าอาจจะไม่ได้พวกแบรนด์หลัก
ค่ะ
แต่ว่าได้เรื่อง save ค่าใช้จ่ายลงมาเยอะมากใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะโซนนี้ก็จะมีนิสสันอยู่3คัน
อ่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนรถเล็กเขาก็จัดให้ดูเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรคุณแม่
อันนี้ก็คือนิสสันมาร์ชเหมือนกันไหมคะ
อ่าใช่ ราคาใกล้เคียงกันคันนี้ราคา 315,000 บาท ปีก็ใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ปี 2018 คันก่อนหน้านั้นก็ 2019 ก็
ค่ะ แล้วก็มีพวกมิตซู
ค่ะ
แอทชาร์ดหรือเปล่าคะคันนี้น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาป่ะคะเขาไม่บอกไว้อะ
อืม
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวคุณแม่เอาเป็นอันนี้ไว้ก็ได้ราคา 210,000 เฮ้ยหนูลองเปิดดูในชีตก็ได้นะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นเกียร์อะไรอะ
มันจะนานนิดนึงนะคะ
เกียร์ธรรมดาอ่ะพี่เขาบอกว่าเกียร์ธรรมดาโอเคอยู่ที่
โอเค
219,000 บาทได้เป็นปี
อ่ะ
2014 นะคะ
219,000 บาทก็ผ่อนไม่ถึง 5,000 บาทก็
ไม่ 90,000 กว่าโล
มีตอบโจทย์หมดเลยมาเข้ามาสาขานี้เนาะ
ก็ผ่อนประมาณ 4,000 นิดๆ
ไม่ถึง4,000 นิด
4,000 นิดๆนะคะ
ๆ โอเค
ไม่ 90,000 กว่าโล
ค่ะ
มานี่ก็มาร์ทอีกแล้วมาร์ทค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันได้ปีใหม่แล้วก็ราคาก็ได้
แล้ว
ปีใหม่ได้ราคาผ่อนไม่แพงแล้วก็รถ
นิสสันมาร์ชมันก็เป็นรถที่คนใช้กันเยอะ
แล้วมันกระทัดรัดไปจอดที่ไหนก็สะดวกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะแล้วก็เวลาเปิดเนี่ยอย่างเงี้ยหนูมันเปิดฝาท้ายไงจะง่ายหน่อย
ค่ะ มา
นะเขาน่าจะเนี่ยโนนะเห็นไหมถ้าเป็นนิสสันมาร์ชมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ห้าประตู
มันก็เป็น5ประตูแล้วมันก็
เล็กๆน่ารักราคาดี ขับในเมืองง่าย ขับต่างจังหวัดก็ไหวอยู่
ได้ปีได้เขาเรียกว่าอะไรนะปีใหม่ผ่อนสบาย
ค่ะ ใช่เลย
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเครื่องยนต์อะไรเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะหน้ารถก็จะประมาณนี้เนาะ
หน้ารถก็จะใกล้เคียงกันก็จะมี วีออสแซมมาบ้างนะคะ
มีพวกวิวออสอัลติส
มีวีออส
อัลติสแซมมา
มีอเวนซ่า
Honda Civic City Accord มีหมดอ่ะตอนนี้แค่ไม่เห็นแค่
ก็คือ แล้วก็รถตู้ก็มีรถตู้แล้วก็มี
พวกแคมรี่ใช่ แล้วก็กระบะก็มีให้ดู
กระบะบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รถครอบครัวก็มี รถตู้ก็มี
ก็หลากหลายเลยค่ะถ้าเป็นที่นี่ถือว่าหลากหลายมากๆเลยก็คือกระบะเราก็จะมีทั้งโตโยต้ามีทั้งอีซูซุ
ค่ะ ใช่ ไม่มีอเวนซ่าเลยนะ
เมื่อกี้คุณแม่พูดแล้ววันซ่าตัว G เฮ้ยราคาเท่าไหร่อะเราไปดูให้ลูกค้าหน่อยสิคะลูก
เอาเหรอ ได้เลยค่ะ คันนี้อเวนซ่าราคา 510,000 บาท เป็นรถ7ที่นั่งเนาะ
510,000โอ้ยไม่แค่14,000กว่าโลเองอะ
ไม่ 14,000ปี 2019 คันนี้ใหม่มากๆ ใครหารถแบบ กำลังสร้างครอบครัวอยากมีรถใหญ่ๆไว้ขับ
ใช่
คันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะแทบไม่ได้ใช้งานเลย
แล้วก็ได้สีด้วยไม่ 14,000ราคาไม่แรงนะคะ
ค่ะ ราคาก็ไม่แรงมาก คือรวมรายได้สมมุติแต่งงานแล้วเป็นสามีภรรยากันรวมรายได้กันช่วยกันผ่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้างอะลูกข้างหลังอะเดี๋ยวนะ มีมันเหมือนมีอินโนวาป่ะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ใช่ไหมคะ เนี่ยหนูมีอินโนวาด้วย อินโนวานะคะปี 2016 นะคะ ไมล์อาจจะเยอะนิดนึง 195,000 กว่าโล
ค่ะ
ราคาที่ 629,000 บาทแต่มันดูใหญ่มากเลยอินโนวามันเป็นรถที่น่าใช้มากเลยอะ
อืม
ใช่ไหมคะลูกดูดิ
แล้วคุณแม่พอรู้ไหมว่ามันต่างกับอเวนซ่าขนาดไหนบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยหนูดูดิ มันเป็นรถครอบครัวที่ดูดีมากเลยอะฟังก์ชันเยอะมากเลย
อ๋อฟังก์ชันมันอาจจะเยอะขึ้นมาหน่อย
ดูดิคุณแม่ชอบจังเลยอะ
แต่อันนี้ก็ปรับพับลงได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ได้เนี่ยนี่ไงกดตรงนี้แล้วก็ลง อย่างเงี้ย
อ๋อ สุดยอดเลย
แล้วเนี่ยเราจะกินน้ำกินอะไรเห็นไหมคะเนี่ยมีแก้ววางน้ำแล้วก็ใครอยากจะเอาอะไรนะคะiPad อะไรมาใช้งานทำงานก็ทำได้
ค่ะ
มันตอบโจทย์เรื่องการใช้งานอะน่าใช้มากเลยอะ
เฮ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมเราไม่ไปใช้บ้างอะ
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ายืนด้วยกันเหยียบเท้ากันเอง
<laughs> อย่าขัดขากัน
แม่เหยียบด้วย
อย่าขัดขากัน
เอ้ยน่าใช้นะ
ค่ะ
ตัวเนี้ย
คันนี้ดูดีเลยแหละ
ใช่ใช่คันนี้ดูดีแล้วก็พร้อมใช้มีโฟมฟิล์มอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ ใช่เลยแต่ใครไม่ชอบอยากเอาออกก็เอาออกให้ได้เนาะ
สา ขานี่จริงๆมันก็ดูร่มรื่นนะแต่มันออกจะเสียงดังนิดนึงข้างหลังเราก็จะเป็นคลองนะคะ
ใช่ด้วยความที่มันติด แต่ข้างในก็จะเงียบหน่อย
ข้างหลังเป็นคลอง
แต่ตรงนี้ก็จะได้เรื่องไปมาสะดวกเนาะ
ข้าง ใช่ค่ะ
ลูกค้าคนไหนอยากเข้ามาดูรถแบบอยากดูเร็วๆ มีรถอะไรให้เลือกบ้างก็เข้ามาปรึกษาได้ก็มี
เอ้ยน้องขิง
พนักงานขายเราคอยต้อนรับตลอดนะคะ
ข้างหลังมันมีต้นชมพู่ด้วย
อะไรเอ่ย อ๋อ โอเค
ใช่ไหมคะนอกเรื่องนิดนึง
โอเค
แบบประเภทแบบว่าชอบต้นไม้
ค่ะ
นะคะ
โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ สาขานี้เราก็เปิดสต็อกให้ดู
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะเปลี่ยนหน้ากันตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าหน้ารถก็จะประมาณนี้แหละ
ใช่ปกติก็จะพยายามให้หลากหลายที่สุดเพราะว่ามันจอดรถได้ประมาณแค่
ค่ะ
70-80 คัน
ใช่ค่ะ
ก็จะพยายามเอาอะไรที่มันไม่ค่อยซ้ำหน้ากันมาไว้ที่สาขานี้พอลูกค้า
ใช่ใช่ใช่ จะได้เข้ามาเลือกแล้วไม่ผิดหวังเนาะ
พอมาเลือกเสร็จปุ๊บชอบอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามมันเองนะคะวันนี้เราสองคนยังไงคะลูก
ยังขอฝากโปรส่งต่างจังหวัดฟรีทุกที่ทั่วไทยขอแค่กลิ้งกลิ้งมา
ค่ะ กลิ้งกลิ้ง
สนใจรถคันนี้มีประวัติอย่างนี้ทำงานแบบนี้มีเงินผ่อนส่งดาวอะไรประมาณนี้แค่บอกสเปคเราเราช่วยเรื่องหารถให้หรืออะไรยังไงแล้วก็ส่ง จัดไฟแนนซ์บ้านลูกค้าได้เลย
ใช่ค่ะ
มีไฟแนนซ์วิ่งไปถึงในบ้านเนาะรับเซ็นให้แล้วก็ส่งรถถึงหน้าบ้านเลย
ส่งรถถึงหน้าบ้านเลยเดี๋ยวนี้สะดวกสบายค่ะการซื้อขายลูกมันเปลี่ยนไปเยอะไม่สมัยตอนคุณแม่มาทำรถใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้โลกเราคือสั่งรถออนไลน์กันแล้วนะลูกค้าหลายคนยังไม่เคยเห็นรถเคยเห็นแต่ผ่านรีวิว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากได้จริงๆก็โทรมาหาเราให้เราทำรีวิวแบบละเอียดสำหรับคันนี้อย่างเดียวคือช่วงนี้คือมีตลอด
ถูกต้องค่ะก็
เรียกได้ว่ามีเกือบทุกวัน
มีทุกวันก็ส่งรถสไลด์ส่งกันทุกวันนะคะรถสไลด์เข้าร้านทุกวันนะคะก็อะไรยังไงก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ใช่เลย ค่ะ ได้เลยค่ะก็ขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ EP ที่56แล้วสุดยอดมากเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราอะไรเริ่มหมดมุกละ มีอะไรอยากให้เราพูดอยากให้เรานำเสนอก็แนะนำกันเข้ามานะคะเพราะ56 EP นี่ถือว่าเราเดินทางมาค่อนข้างยาวนานเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ
นะคะก็มีอะไรยังไงก็ติชมมันเข้ามานะคะก็รับทุกความคิดเห็นนะคะ
ใช่เลย
ค่ะวันนี้เราสองคนฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
ได้เลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเพชรยนต์กดกระดิ่งด้วยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่เสรีไทยซอยหลัง 95โอเคหลัง
ใช่ค่ะ
95 เลยมาประมาณ 50 เมตรก็ถึงเพชรยนต์ติดถนนใหญ่เดี๋ยวให้พี่เขาขึ้นรูปสวยๆให้เลยค่ะ
ประมาณ50 เมตร ได้เลยค่ะวันนี้เราสองคนพอแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย